ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม เอ๊ะไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง
ดูในกระจกหนุนดูดูคนหล่อในกระจกหนุน
มองตัวเองในกระจก
โอ้หล่อวะ เอ้ยเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วหล่อสุดๆเลยลูก รอบนี้หล่อขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ารักไหม นิ่งว่ะ เออนิ่งจริง
ปลาจะแลบเล่นกินน้องฟ้าคำรามนะ ปลาทงจะแลบลิ้นกินน้องฟ้า
ฮะใครจะแลบลิ้นกินน้องฟ้าคะ
ปลาทอง
ปลาทองจะแลบลิ้น
ปลาทองปลาทองใครอ่ะ
ปลาทองอาเหมียว
ไม่จะกินน้องฟ้าเหรอ
เป็นผู้ชายแล้ว ตอนแรกเขาบอกเป็นผู้หญิง
เลยอะที่เราแปะกระดาษกันนะ
ว้า
น้องป้อมน้องฟ้าเจ็บไหม
เจ็บหรอเนาะ
นั่งนิ่งๆนะคะ
เจ็ บ
ไม่เจ็บค่ะมันจะกระเดียนนิดหน่อย เจ็บตรงไหน
ตรงนี้
ตรงไหนอะคะมัน